สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกนะคะของมือวันที่9นะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช2568ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า ไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเจ้นาง3ล้านด้วยค่ะพี่น้องคะแนวทางของเจ้นาง3ล้านรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาสายธรรมดานะคะพี่น้องคะสายธรรมดาเขาวิ่งเก้านะคะสายธรรมดาของเจ้นางเนี่ยเขาวิ่งเก้านะคะแต่ว่าจับคู่นี่ซุยไปแต้มหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ติดตามเพื่อเก่าเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเจ้นาง3ล้านนะคะในคลิปนี้นะคะแนวทางของเจ้นางค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
จ้าเจ๊คะสวัสดีค่ะ
เออจำซ่าว่างเด้อเจอยากน้ำลานเด้อ
จ้านี่อะไรได้เจ๊คะ
อาโลดอาโลดเพราะว่าหานั่นไปเจบ่มีเวลาได้เจสิเปิดร้านนวดอีกอันนึงมื้ออื่นนี่เด้
โอ้ โอ้โอ้ค่ะค่ะได้ค่ะเจ๊
โอ้ยเป็นไงเนาะบ่ได้ถามข่าวถามข้าวป่ายากไปงานแต่งเขาเชียงใหม่พุ่น
ค่ะ
เออเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลแล้วบ่เบิ่งแล้วรวย
เฮ็ดแล้วค่ะ
อันเพิ่นได้จักปีน่ะ
83ค่ะ
โอ้อันเพิ่นเป็นโรคหยังก็เสียเร็วแท้
เพิ่นติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะเจ๊ค่ะ
โอ้จังซี่ก็มันยังแล้วเนาะจังซี่เนาะ
ค่ะเจ๊
เออเป็นพี่ชายของพ่อบ่
เป็นเอื้อยของพ่อค่ะ
โอ้เป็นเอื้อยของพ่อจะไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านไหน
เพิ่นอยู่กุมภาวะค่ะเจ๊ค่ะ
โอ้เจ๊กแล้วบ่ได้ซอยอีหยังเพราะว่าไปทั้งภูทั้งผาพุ่นน่ะ
บ่เป็นหยังค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเจ๊ค่ะ
บ่แล้วเฮานั่นเนาะว่าโทรศัพท์ขึ้นก็บ่มีแหมไปทั้งเชียงของพุ่นน่ะ
โอ้เอาเจ๊ขึ้นทางเหนือพุ่นเด้
เออไปหาเที่ยวกับผู้บ่าวผู้แพ้วตัวค่อยลงมา
โอ้
เออกับพ่อใหญ่วิทย์ก็อยู่พุ่นเนาะคนนั่งพุ่น
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
เออเจ้มามื้อนั้นละมื้อว่าพี่ใหม่มาเอาแนวทาง
อ๋อค่ะ
เออบางหันเลขเจ้นางเขาอยู่เด้อเก้าจับคู่97มันขึ้นอีกแต้มนึงเป็น98แอด
ค่ะเจ๊
เออมื้อนี้เจ้ก็สิมาว่างแนวทางให้ FC เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นถ่าเพิ่นค่อยก็มีเพิ่นบ่ถ่าก็อย่าเพิ่นแต่ว่าคนโทรเข้ามาหลายแล้วบ่ต้องโทรเข้ามาเบอร์เก่าเด้อเพราะว่าเจ้บ่รับเจ้บอกเลย
ค่ะ
เออเพราะว่าเจ้บ่อนุญาตให้โทรเข้าเบอร์นั้น เพราะว่ามันสวนกันสวนเสเฮฮานะแอด
ค่ะเจ๊
เออเอาเลขวิ่งวิ่ง8กับ9
วิ่ง8กับ9ค่ะ
จ้า ฟังทั้ง8มี80 82
80 82ค่ะ
จ้า ฟังทั้ง9อ่ะมี90 92
90 92ค่ะ
จ้าเลข3ตัวมี850
850ค่ะเจ๊
กับ192
192ค่ะ
จ้าผู้ใดมากกระจัดคัดกระพานให้เพิ่นไปหาจับ ลอตเตอรี่ไว้ผู้เพิ่นมีเลขวิ่งของเพิ่นอยู่แล้วก็ให้เอาเพิ่นเอาไปใส่ของเพิ่นแน่แต่ว่าเลขเจนั่งมันบ่หลุดดอกเลขวิ่งน่ะปีนึงแล้วยังบ่หลุดอยู่เลขวิ่งเดี๋ยวนี้น่ะ
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะเจ๊
เออแต่ว่าเจ คาดการณ์คะเนมาเพราะว่าเลขเจ้นางมันเคยเข้าน้ำกรดได้ว่างวด89แต่งวดก่อนมาออกวังหันนั้นบ่แอด
ค่ะ
เออวันนี้เพิ่นก็ให้เฮามา92คือเก่าเด้แอด
ค่ะเจ๊
เออจังว่าเจ้สงสัยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เจ้ก็เลยว่าโอ้ว่ามันสิบ่มาตัวเก่าบ่ว่าซั่นแอด
ค่ะเจ๊
เออแต่สิมาตัวเก่าตัวใหม่แล้วมันเอาแต่ตัวเก่ามาออกเนาะ
แม่นค่ะเจ๊
เออเจ้ก็อยากหัวเอาให้เจ้บอกให้เด้อเจ้ให้เบิ่งแล้วรวยประชาสัมพันธ์ให้เจ้แหน่เด้อ
ค่ะ
เออคือว่าเจ้อยากได้หมอน่ะ สองตำแหน่งสองคนนะแอด
ค่ะ
เอาอายุ30 ปีถึง50 ปีเด้อคันขึ้นไปนั่นแล้วบ่เอา
โอ้ค่ะเจ๊
เออนั่นแหละ
30 ถึง50นะคะเจ๊
จ้า30ถึง50คัน54ก็เอาอยู่คัน6ลัก6แล้วมันเอาบ่ได้
อืมอ่ะ
เดี๋ยวบ่มีแห้งว่าลูกค้า
แม่อยู่ดอกค่ะเจ๊
เออเฮาก็เอาซ้ำนี่ บัดนี้ให้แอดประชาสัมพันธ์ให้เจแน่คือว่าเบอร์ที่ติดต่อขึ้นหาเจน่ะ085ได้อแอด
ค่ะ
085 854 7364
8547364ค่ะ
จ้าโทรกับเบอร์เก้าน่ะบ่รับ
ค่ะ
รับแล้วบอกพร้อมบ่รับ อันนี้เสาหมอค่อยลงให้
เอาหมอสองคน
คันผู้ใดจะเออนั่นแหละจะได้หมอ เปิดร้านใหม่อยู่หน้าปตท.ศรีบุญเรืองเด้อทางออกมาซุมแพ
จ้ะ อืมค่ะ
จ้ามีสองสาขา เปิดสองสาขาลูกสาวคู่มันสาขาหนึ่งเจ้าของอยู่สาขาหนึ่ง
ค่ะ
จังว่ามันยากกันละแอดปินนี่เป็นสื่อสั่งที่นอกที่นอนได้บางหันอ่ะ
อืมค่ะ
เออจังว่าแอดพิมพ์มาพอดีกระสาผมอยู่บัดเนี่ย
จ้ะ
เออนั่นละอัน คันสิมาโทรมาอันสอเรียงเลขเป็นส่วนตัวน่ะอย่าสออย่าถามคันเล่นก็เล่นไปมันบ่แอด
ค่ะ
เออเลเบิ่งน้ำแอดก็ได้คันสอเรียงเลขเรียงหนังหรือถ้าผู้ใดอยากได้อีหลี ก็ค่อยโทรมาแม่นบ่
ค่ะ
เออบ่ให้โทรพามเพียที่สิยิ่งมาแล้วบัดนี้ใส่เฮาโทรกลับเฮาบ่โทรกลับได้แอดเพราะว่ามันบ่ใส่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่ดอกค่ะเจ๊
เออเพราะว่าแนวทางน่ะเจ้เก่ามาให้อยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะ
มันก็ได้ซื้อมาคือกันเจ้ของบ่เว้าซื้อเจ้ค้านเว้านะ อยากแบ่งปัน
ค่ะ
FC เพิ่นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็จังผู้บ่าวเจ้าเนี่ยคันข่อยว่าปล่อยเนี่ยเพิ่นก็ถามข่อยแล้วก็ไปสาผมว่าหั่นน่ะ
ค่ะ
เป็นหยังคือนานเห็นแต่ก็ยังเห็นก็ไปเบิ่ง อยู่ร้านแค่บ้านเจ้าก็เลยวางสิได้ว่างั้น
ค่ะ
ไอ้บอกผู้สาวผมลงเร็วๆนะเจ้ว่าซั่นห้วยบอกเจ้าสิบอกบ่บอกแล้วเจ้ไปสาผมเจ้าเจ้สิเปิดร้านในมื้อน่ะ
อืม
เออก็ต้องเฮ็ดสวยไว้เจ้าของร้านมื้อน่ะเนาะ
เอาเจ๊อันร้านเก่าของเจ๊ล่ะแบบใด
กับแบบคือกัน
ก็เป็นทั้งสามบัดนี้เป็นสามแม่นบ่คะเจ๊
สองสาขาหนึ่งปิดไว้
อ๋อสาขาหนึ่งปิดไว้เหรอคะ
เออปิดไว้เฮ็ดเป็นเฮียนอยู่ซื่อๆมีสองสาขาแบบนี้น่ะ
อืมมีสองสาขา
เอออยู่ทางเดียวกันทางมาซุ่มแพน้ำกันแต่ สาขาที่สองอยู่ตรงกับหน้าปตทเลย คนซื้อของปตทเลี้ยวมากก็สิเห็นป้ายร้านเจเดี๋ยวถ้ามันเฮ็ดแล้วแล้วเขามาติดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจสิถ่ายเบิ่ง
ค่ะ อืม ได้ค่ะเจ๊คะ
เออมันซุ่มซ่นขนาดไปติดป้ายซื้อคนโทรเขาคือหยังเนี่ย
อืมค่ะเจ๊
นั่นล่ะเจก็เลยอยากได้หมอน่ะมาอยู่สาขาเก่าให้เจเรื่องลูกค้าน่ะบ่ต้องห่วงดอกช่วงนี้ลูกค้ามันหลายได้แอดมันหนาอ้อยหนาเคี่ยวเข่า
ค่ะ อืมค่ะเจ๊
หาลังเทียเจบ่ได้กินฮอดเข่าพุ่นเด้
ค่ะ
นั่นแหละคันผู้ว่าอยากเฮ็ดงานอีหลีไปรถใต้ฝนตกบ่มีงานดอกเขาโทรมาอยู่เจบ่เอา
ค่ะ
เออกันไปใต้แหละเอาอันเขาสิด่าเฮาดิเฮาเว้าแต่กันเลี้ยงนี่แหละน่ะ
จ้าจ้าเจ๊
เอออันนั้นประชาสัมพันธ์ในเจได้เจรับสองอัตรา
<laughs> จ้า
อายุ30ถึง
ค่ะ
50หรือ54เก่าอยู่ขอให้แต่นวดได้นวดเก่ง
ค่ะ
บ่มีใบประกาศก็รับ
ค่ะ
จะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC เพิ่นมันหมานเนาะแอดเนาะ
จ้าเจ๊
เฮงๆปังๆมันปิงอยู่มันปังอยู่แล้วล่ะเนาะ
จ้าเจ๊
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะขอบคุณเจ๊หลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเจ้นาง 3 ล้านนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะสายธรรมดานะคะพี่น้องคะวิ่ง8กับ9นะคะพี่น้องเด้อวิ่ง8กับ9นะคะจับคู่ค่ะมี80 82 90 92 850 192นะคะพี่น้องคะโดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะวิ่งของเรานี่เข้าทุกงวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับสายธรรมดานะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของเจ้นางงวดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสายธรรมดานะคะสายธรรมดานะคะเขาวิ่งเก้าค่ะพี่น้องเขาวิ่งเก้านะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางของเจ้นาง 3 ล้านงวดที่ผ่านมาเขาวิ่งเก้าสายธรรมดานะคะพี่น้องคะแล้วก็วันนี้นะคะเจ้นางเรามีข่าวประชาสัมพันธ์มากนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอสักก่อนนะคะไอซิมาบอกสุฟังนะคะพี่น้องคะ เจ้นางเรามีข่าวประชาสัมพันธ์มากนะคะเจ้นางเราสิเปิดเราเปิดร้านนวดแล้วนะคะสาขาที่2บัดนี้ก็เลยว่าอยากรับสมัครพนักงานเป็นสุภาพสตรีนะคะสุภาพสตรีที่มีอายุตั้งแต่30ถึง50ปีนะคะหรือว่า ถึง54ปีก็ได้แต่ว่าโทรไปถามเจ้นางเล่าเบิงนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้นะพี่น้อง พนักงานนวดนะคะนวดค่ายเส้นนวดแผนโบราณนี่แหละพี่น้องโทรไปหาเจ้นางเมืองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ ท่านสุภาพสตรีที่ต้องการทำงานนะคะที่บ่ทันได้มีงานเฮ็ดเนาะค่ะโทรไปสอบถามนำเจ้นางได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อตามเบอร์โทรนั่นแหละพี่น้องค่ะเอา มื้อนี้นะคะแนวทางของเจ้นาง 3 ล้านนะคะรัฐบาลไทยนะคะมีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของเจ้นางนะคะนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมพี่น้องค่ะผู้ละใบ2ใบ5เทียมีโชคไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเจ้นาง 3 ล้านค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัส